สวัสดีครับผมลุงโอครับกับร้านค้าที่รักทุกท่านนะครับวันนี้เราก็มาเจอกันเช่นเคยนะครับวันนี้ลุงโอภูมิใจเสนอรอกหยดน้ำที่ทางค่ายเราไปหาโรงงานมาใช้เวลาหนึ่งปีในการหาโรงงานที่รอกตอบโจทย์ด้วยคุณภาพและราคาให้กับร้านค้านะครับวันนี้เราขอนำเสนอใน Rabbit นะครับรุ่น ไอเคยักษ์นะครับ Gator นะฮะรุ่นนี้มาพร้อมกันทั้งหมดสองสีนะครับสีแดงดำกับ แล้วก็ดำทองนะครับมีทั้งหมุนซ้ายและหมุนขวานะครับโดยรอบนะครับรอบของรอกตัวนี้นะครับรอบที่ เจ็ดจุดสอง ต่อหนึ่งนะครับน้ำหนักตัวรอกนะครับอยู่ที่สองร้อยแปดกรัมหรือ เจ็ดจุดสาม ออนซ์นะครับนะฮะอันนี้เรามาดูรายละเอียดของรอกตัวนี้นะครับว่าเอ๊ะทำไมของราคานี้มันมี option อะไรมาให้บ้างนะครับแล้วมันคุ้มกับราคาที่ร้านค้าเอาไปจำหน่ายคุ้มกันหรือเปล่าแล้วนักตกปลาใช้แล้วได้คุ้มหรือเปล่านะครับวันนี้เรามาดูกันทีละจุดนะครับ รอกตัวนี้นะครับมือจับเป็นยาง อี วี เอ นะครับเวลาหมุนเรานิ่มมือนะฮะสบายนิ้วนะฮะสบายมือด้วยนะครับ ความกว้างของแขนตัวนี้อยู่ที่ร้อยมิลนะฮะก็คือความกว้างพอดีแล้วเวลาเราเขี่ยนะฮะเขี่ยในการตกก็ก็ถนัดนิ้วนะฮะนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับ star drag ตัวนี้นะครับเป็น star drag เป็นอลูมิเนียมนะครับแล้ว ตัวเขาเรียกว่า ตัวปรับหน่วงนะครับเราดีไซน์มาให้เป็น anodize สีเดียวกับนะฮะชุดแต่งของรอกเลยนะครับอย่างเช่นตัวนี้ body สีดำทั้งหมดนะครับมีความดุอยู่แล้วแล้วเพิ่มสีสันเป็นสีแดงหรือสีทองเข้าไปตามคลิปต่างๆในตัวรอกมันเนี่ยมันจะมีความลงตัวและสวยงามอย่างยิ่งนะครับ เออมาพร้อมกับลูกปืนนะครับสามบวกหนึ่งนะครับมาพร้อมระบบหน่วงแม่เหล็กทั้งหมดนะครับทั้งหมด ห้าเม็ดนะครับก็คือเหมือนรอก standard ทั่วไปนะครับแต่ที่สำคัญก็คือที่ spool ของเรานะครับนะฮะ spool แกน spool เราใส่ ball bearing ไปด้วยนะเพื่อความลื่นนะครับรอกตัวนี้มูลค่าก็ถูกก็จริงนะครับแต่เราพยายามใส่ option ให้ได้มากที่สุดนะครับเพื่อที่ลูกค้าเอาไปใช้แล้วนะฮะถือว่าคุ้มกับคุณภาพที่เอาไปใช้นะครับตัวนี้นะฮะ สนนราคาอยู่ที่ ถ้าขายปลีกนะครับอยู่ที่หกร้อยแปดสิบบาทนะครับหมูมีคลิปตกปลาวันนั้นเผอิญไปตกปลากันที่ปราจีนบุรีช่วงอากาศเปลี่ยนโอ้โหวันนั้นอุณหภูมิไม่เกินยี่สิบองศาสิบกว่าองศาเท่านั้นนะอากาศเปลี่ยนปลากินเหยื่อค่อนข้างยากมากๆครับเราได้วันนั้นได้แกะมาได้ตัวเดียวเองนะก็มีภาพให้เห็นอยู่นะครับเพราะฉะนั้น นะฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ